Next Inter Home บริการสร้างบ้านครบวงจรด้วยประสบการณ์มากกว่า สิบสอง ปี โดยทีมผู้เชี่ยวชาญทั้งวิศวกร สถาปนิก และบุคลากรด้านการก่อสร้าง ผู้ชำนาญการทุกตำแหน่ง พร้อมให้คำแนะนำ ปรึกษา ดูแลใส่ใจทุกรายละเอียดตั้งแต่ก้าวแรก ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบ ปรับแบบ ให้คำปรึกษา แนะนำอย่างใกล้ชิด พร้อมออกแบบฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบโจทย์ การเลือกสรรวัสดุที่มีคุณภาพมาตรฐานระดับสากล นอกจากนี้ บริษัท Next Inter Home ยังมีพื้นที่ให้บริการรับสร้างบ้านทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็น จังหวัดกรุงเทพมหานคร จังหวัดขอนแก่น จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดจันทบุรี และจังหวัดชุมพร
ทางเน็กเนี่ยก็จะคอยช่วยสนับสนุนนะครับให้เราอ่ะตามความต้องการของเราแม้ว่าบางทีการทำงานเขาจะยากขึ้นมาแต่ว่าทางเน็กเขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือลูกค้าเป็นอย่างดีมากๆเลยครับผมมีความรู้สึกพึงพอใจเป็นอย่างมากนะครับ
Next Inter Home ให้การบริการเป็นกันเองมากค่ะ ทุกคนที่มาเป็นกันเองจริงๆค่ะ แล้วก็ให้คำแนะนำปรึกษาที่ดีจริงๆ แนะนำต่อค่ะ ถ้ามีคนอยากจะมาสร้างบ้านให้เลือกบริษัท Next Inter Home ค่ะ
ทาง Next Inter Home นะคะได้กำหนดระยะเวลาแล้วก็วางแผนร่วมกันกับเฟิร์นนะคะ งานออกมาเนี่ยสำเร็จตรงตามระยะเวลาที่กำหนดไว้อะค่ะ เรากำหนดงบประมาณไว้เท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะเขาก็สามารถควบคุมงบประมาณให้อยู่ในขอบเขตที่เราตั้งไว้ได้อะค่ะทำบ้านออกมาได้สวยประทับใจตามที่เฟิร์นต้องการอะค่ะ
เราขอขอบพระคุณที่ไว้วางใจ เชื่อมั่นให้เราดูแล และมีส่วนร่วมในการสร้างสุข สร้างฝันให้เป็นจริง Next Inter Home